สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับฮาร์เลย์คันงามๆอีกคันนะครับ เป็นรุ่น Street Bob นะครับ ปี สองพันสิบ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจมันน่าจะ ยี่สิบอะตัวเนี้ย มันใหม่เหลือเกิน เดี๋ยวรอเจ้าของเขามานั่นดีกว่า คุณครับช่วยช่วยขยับรถหน่อยครับ
ถอยหลังแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวกำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเราถามพี่เอเจ้าของรถดีกว่านะ พี่เอครับ ปี Street Bob ปีนี้
ปีสองปีสองพันสิบเก้าจุดยี่สิบครับผม
ปีอะไรครับ สองพันสิบเก้า นะครับตอนแรก
จุดยี่สิบ
ผมคิดว่า สองพันยี่สิบ เดี๋ยวดูไล่ของแต่งตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับ อันไหนบอกราคาได้ก็บอกนะครับ อันไหนบอกไม่ได้ก็ไม่ต้อง
โอ้ตอนนี้ราคาไม่นิ่งครับ
อ่า
ตอนนี้ราคาไม่นิ่งราคาขึ้นมากขึ้นตอนนี้ประมาณสักห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกอย่างเลย
คันนี้ตั้งแต่นี่เลยนะ กระจกยัน ยันตุ๊กตาแฮนด์แฮนด์แล้วก็ตัวต่อแฮนด์โอ้โหทุกอย่างเลยครับ อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ
นี่ไฟเลี้ยวอ่าเบรกมือเบรกมือคาดของ
อันนี้
อีดิท
โอ้ไฟเลี้ยวอันนี้เนี่ย
อันนี้เดียวครับแต่ผมไก่ตาแตกเนี่ยเปิดให้ดูครับจะเปิดให้ดู
เบรก อ่าลองนี้ โอ้โห
ตาแตก
แจ่มมากเลย อันนี้เดียวแต่แจ่มมากเลยนะครับ อันนี้อันนี้คู่นี้ของอะไรนะ
ของอ่าอีดิทครับ
มัน
นิ่มมากอย่างก้นเด็กเลยครับ
มันมันมากับกระจกปะ
ไม่ใช่ครับ
โอเทน
แต่งเพิ่มครับ
เห็นสีเดียวกัน
ใช่พยายามหาให้แต่งไอ้ดำทอง
นี่ครับตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ก็ เป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย
เขาโมโตครับ
เขาโมโต แฮนด์นะครับ
แทนของเอฟ
เอฟ เอ็มไฟ
เอ็ม F เอฟ เอ็ม ไฟ ครับ
ไฟเลซิ่งครับ ไล่มานะครับ
ปอกมือกันล้ม
ไอตัวนี้เดิมไหมตุ๊กตาตัวเนี้ย
ไม่เดิมครับต้องยกยกขึ้นสิบสองนิ้วครับ
ยกสูงสิบสองนิ้วนะครับ
ยกสูงสิบสองนิ้ว
แล้วก็มีโม่งนะ มันมีโม่งเนี่ยครับ
โม่
ตัวล็อกโม่ง ไล่ลงมาครับ ระบบช่วงล่างนะครับ ก็ชุดนี้ก็ต้องต่อสายอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้าเราต่อคอมันก็ต้องต่อสายนะล้อยางเดิมเนาะ
ยางเดิมครับล้อสวยที่ล้อคือ
อ่า
ล้อเป็นรุ่นจะมีสองรุ่นเนี่ยที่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 เอ่อเลเซอร์เป็นคำว่า Harley Davidson ไว้
เหรอที่แม็กกันนะ
ใช่ที่แม็ก
เออผมเพิ่งสังเกต
มีสองรุ่น
อันนี้ถังเดิมเนาะลงมาไล่มาเป็นกอง
ถังเดิมครับเปลี่ยนแค่ฝาถังเป็นฝาถัง pop-up
เหรอ
ฝาถัง pop-up ก็คือสามารถปิดได้
อ๋อ สะดวก
สะดวกสะดวกมันจะ
กดปุ๊บเด้งเลยเหรอ
ไม่ใช่หมุนก็ต้องหมุนหมุนเด้งครับ
อ๋อต้องหมุน
อ่าอย่างเงี้ยกดไปแล้วเด้ง
เออ
มันจะสะดวก
อ่าลงมา สายหัวเทียนเปลี่ยนแน่
สายหัวเทียนก็เปลี่ยน
กอง
กองของทาร์ก
กองทาร์กนะครับ
ครับกองทาร์ก
ไอ้ฝาตัวนี้เปลี่ยนปะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
โอ้โห
เปลี่ยนซันเดโก้พักอาอาก็ก็มามามาเป็นเปลี่ยนโช้คครับเป็นของโอลิง
งามมาก โชค เอ๊ะไปเปลี่ยนตอนไหนเนี่ยโช้คโอลินเนี่ย
เอ๊ะ
แอบเปลี่ยนตอนไหนเนี่ยผมก็เออ
ให้มันนั่งนุ่มขึ้นครับนั่งนุ่มขึ้นจริงๆนุ่มครับนุ่ม
แต่แต่แต่มันนุ่มแน่นอนครับโอลินนี่ผมแบบโอ้นี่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  ดูแรงดันน้ำมันเครื่องเหรอ
ครับความร้อน
เฮ้ยเท่อะ
ความร้อน
เท่มากเลย
แล้วก็พักเท้าหลังแล้วก็ท่อซิ่งของประจำปีสองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเนี่ยก็คือซาวิกี้
ซาวิกี้อะ ซาวิกี้ Speed นะโหดูดิบเถื่อนมากเลย นะ
เดือดมากครับคันนี้ไอ้ท่อนี้เดือดมาก
ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เลือดจริงเลือดจริง มาต่อด้วยพักเท้าหน้า กับค้ำเท้าเขาเรียกอะไรค้ำไหมตรงนี้
ครับอ่าการล้มครับ
การล้มหมอแล้วมันแต่แต่เอาเท้าไปเหยียบได้ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่การล้มนี่ของ งานไทยเลยครับ
เหรอ งานไทยกับงานนอกผมบอกเลยตอนนี้โหแทบจะแบบเนี่ยดูดิมีทองทองด้วยแล้วก็
ใช่ ของคุณต่ายครับของพี่ต่าย
อืม
พี่ต่ายดาวเทา
พี่ต่ายดาวเท้านะครับ พักเท้าหน้านะครับ แล้วก็ แล้วก็มาถึงพักเท้าหน้าเหมือนกัน
พักเท้าของซานดิเอโก้ครับ
อืม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าหลังนะครับ น่าจะเป็นโอ้ยไอ้นี่เบาะเบาะ
บอก
เออ <laughs> อ่านไม่ได้เบาะดีตัวแสบเลย เซดเดิลแมนอ่ะ
ซัตเทิลแมนครับบอกซัตเทิลแมน
บอกราคาหน่อยได้ไหมเบาะเนี่ย
โอ้โหไม่แน่นอนนะครับ
อืม
ไม่แน่นอนขึ้นจริงๆขึ้นราคาขึ้น
หลักหมื่นอยู่แล้วใช่ไหม
สองหมื่นอัพครับ
สองหมื่น up เนาะเบาะนี่ก็สองหมื่น up อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับ
กระเป๋าทาชิน
ทาชินนะครับ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ
โอ้เสื้อผ้าล้วน
โอ้วันนี้ก็ไปทริปเชียงรายก็จะใช้แค่กระเป๋านี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าหน้าอีกนะ ทาชินเหมือนกัน
ๆครับ
อยู่ที่แฮนด์นะครับกระเป๋าแฮนด์นะครับ รวมๆคันนี้ก็ แต่งไปนี่ผมก็ หลายเหมือนกันนะครับ แต่ก็จบแล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เอมากนะครับสำหรับรถสวยๆนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับฝากกดไลค์
กินข้าวมาแล้วนี่
กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ